การขยายตัวทางเศรษฐกิจและการค้าของโลกในปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้ว่า ระบบโลจิสติกส์และการขนส่ง คือปัจจัยหลักที่กระตุ้นการขยายตลาดการค้า ทำให้ผู้ผลิตและผู้บริโภคจากทั่วทุกมุมโลก เชื่อมถึงกันได้อย่างสะดวกและรวดเร็วขึ้นมาก และในภูมิภาคอาเซียน ไทยคือหนึ่งในประเทศที่มีระบบโลจิสติกส์รวมถึงผู้ประกอบการที่มีศักยภาพ ซึ่งมีการส่งออกและนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศในแต่ละปีเป็นจำนวนมหาศาล ถึงแม้ว่าไทยจะมีศักยภาพด้านโลจิสติกส์และมีการพัฒนาระบบขนส่งมาอย่างต่อเนื่อง แต่ปัจจุบันก็ยังคงมีจุดอ่อนที่จะต้องได้รับการปรับปรุงพัฒนา
ผมนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ปีปีหนึ่งเป็นหมื่นๆตัน แต่ผมต้องมาประสบปัญหาเกี่ยวกับกฎระเบียบการกระจายสินค้าออก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ล่าช้ามากครับ แล้วก็อีกอย่างผมจะต้องหาพื้นที่ในการจัดเก็บสินค้าเพิ่มขึ้นไหนจะต้องหาคนมาดูแลเพิ่มขึ้นอีก มันเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับผมอะครับ
จะส่งของออกแต่ละครั้งเดินเอกสารเยอะเสียเวลาผมมากทำอย่างนี้ทุกครั้งเลย
ผมมีอาชีพปลูกผักขาย แต่ปัญหาของผมก็คือต้องผ่านขั้นตอนอะไรต่างๆ มากมายยุ่งยากกว่าผลผลิตจะออกไปได้เนี่ยก็เน่าเสียจะใช้การไม่ได้ทำให้ผมเนี่ยขาดทุน
สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ในฐานะเลขานุการ กบส ร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาควิชาการ จึงได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทย ฉบับที่ 3 เพื่อยกระดับระบบโลจิสติกส์ของประเทศ ตลอดจนสนับสนุนการเป็นศูนย์กลางการค้า การบริการ และการลงทุนในภูมิภาคอาเซียน และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยมียุทธศาสตร์กลยุทธ์ที่สำคัญดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 แบ่งออกเป็น 3 กลยุทธ์คือ 1. สนับสนุนและพัฒนากระบวนการจัดการผลผลิตในฟาร์ม ด้วยการนำนวัตกรรมใหม่มาปรับใช้ และสนับสนุนการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และยกระดับการบริหารจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานภาคเกษตรกรรม และภาคอุตสาหกรรม ให้ได้มาตรฐานสากล สร้างเครือข่ายเชื่อมโยงแหล่งวัตถุดิบ แหล่งผลิตและตลาด 2. พัฒนาศักยภาพ และยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันของเกษตรกรและผู้ประกอบการ ให้สามารถค้าสินค้าออนไลน์ได้อย่างครบวงจร รวมทั้งเชื่อมโยงสู่ตลาดออนไลน์ทั้งระดับประเทศ และระดับโลก ตลอดจนลดเงื่อนไขระเบียบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ 3. ยกระดับผู้ให้บริการโลจิสติกส์ให้ได้รับการรับรองคุณภาพระดับมาตรฐานสากล สนับสนุนการสร้างเครือข่ายผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทย พร้อมจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษานักลงทุนไทยในอาเซียน ยุทธศาสตร์ที่ 2 แบ่งออกเป็น 4 กลยุทธ์คือ 1. สนับสนุนการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่ง และการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายโลจิสติกส์ตามเส้นทางยุทธศาสตร์ และการเชื่อมโยงสู่ประเทศเพื่อนบ้าน พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก และศูนย์บริการโลจิสติกส์และพัฒนาพื้นที่เมืองชายแดนที่เป็นประตูการค้าสำคัญ เพื่อสนับสนุนการขนส่งและโลจิสติกส์ 2. เร่งรัดการจัดตั้งหน่วยงานบริหารจัดการส่วนกลาง ระบบ National Single Window เพื่อพัฒนาบริหารจัดการและดูแลระบบให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลนำเข้า ส่งออก และโลจิสติกส์ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เบ็ดเสร็จ ณ จุดเดียวได้อย่างสมบูรณ์ 3. ปรับลดขั้นตอนกระบวนการนำเข้าส่งออก พัฒนาระบบรองรับคำขออิเล็กทรอนิกส์แบบหน้าต่างเดียว Single Window Entry ตลอดจนปรับปรุงกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องในการอำนวยความสะดวกทางการค้า 4. ส่งเสริมการเจรจาการค้าระหว่างประเทศเชิงรุก และพัฒนาการค้าระหว่างประเทศ ผ่านกรอบความตกลงต่างๆ เพื่อให้การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศของผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยเป็นไปอย่างคล่องตัวและมีประสิทธิภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 3 แบ่งออกเป็น 4 กลยุทธ์คือ 1. จัดตั้งสถาบันและศูนย์พัฒนาบุคลากรด้านโลจิสติกส์โดยมีหลักสูตรที่ทันสมัย ได้มาตรฐาน สนับสนุนองค์กรกำกับดูแลมาตรฐานวิชาชีพ และการประเมินคุณภาพ และพัฒนาระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารการพัฒนาบุคลากรที่ได้มาตรฐาน 2. ร่วมมือกับภาคเอกชน ในการฝึกอบรมและพัฒนาคุณภาพบุคลากร โดยวางแผนให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคธุรกิจ 3. สนับสนุนการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ที่เอื้อให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเนื่อง พร้อมกำหนดให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่ภาครัฐ ใช้มาตรการทางการเงิน หรือส่งเสริมให้ภาคเอกชนลงทุนในอุตสาหกรรมสนับสนุนการพัฒนาโลจิสติกส์ พร้อมทั้งส่งเสริมการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อทดแทนการนำเข้า 4. ติดตามการเปลี่ยนแปลงข้อตกลง และความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่มีผลต่อการพัฒนาโลจิสติกส์ของไทย และจัดทำฐานข้อมูล รวมทั้งระบบตัวชี้วัด ที่สามารถเชื่อมโยงและใช้ประโยชน์ร่วมกัน ตลอดจนติดตามประเมินผล การดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ ตามแผนยุทธศาสตร์ ทั้งนี้ผลการดำเนินการที่ผ่านมา ต้นทุนโลจิสติกส์ของไทยในปี 2560 อยู่ที่ร้อยละ 13.6 ต่อ GDP และคาดว่าจะลดลงเหลือร้อยละ 13.4 ต่อ GDP ในปี 2561 และได้รับการจัดอันดับดัชนีชี้วัดประสิทธิภาพด้านโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ อยู่ในอันดับที่ 32 ในปี 2561 ซึ่งมีอันดับที่ดีขึ้น 13 อันดับจากปี 2559 ดังนั้น การขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ในระยะต่อไปจำเป็นต้องอาศัยการทำงานและความร่วมมือของหลายภาคส่วน เพื่อให้การพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทย ประสบความสำเร็จ มีประสิทธิภาพ และเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันของประเทศได้ในระยะยาว ส่งผลให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ของภูมิภาค พร้อมก้าวสู่ความเป็นชาติการค้าและบริการในอนาคต